大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับพูดจีนเก่งนะคะ และสำหรับวันนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีวิธีการตอบลูกค้านะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยขอลดราคาหน่อยนะคะ เราจะตอบปฏิเสธลูกค้ายังไงว่าลดไม่ได้แล้วอย่าต่อเลยหรือว่าถูกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาษาจีนเนี่ยพูดยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าโอ้โหแพงจังเลยลดได้ไหมนะคะ เราอาจจะตอบลูกค้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ一点都不贵，这是很好品质。一点都不贵，这是很好品质。ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ไม่แพงเลยค่ะ สินค้านี้เนี่ยคุณภาพดีมากๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่า一点都不贵ตรงนี้นะคะ เราจะแปลว่าไม่แพงเลยสักนิดเดียว ซึ่งก็คือไม่แพงเลยค่ะคุณลูกค้า这是很好品质อันนี้เนี่ยมันคุณภาพดีมากๆเลยนะ ก็พูดง่ายๆว่าสินค้าอันนี้เนี่ยคุณภาพดีมากเลยนะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยถามเราว่าลดหน่อยได้ไหม เราเนี่ยสามารถตอบได้ว่า这些东西已经很便宜了。这些东西已经很便宜了ก็สำหรับประโยคนี้เนี่ยก็จะแปลว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยมันถูกแล้วนะ มันคือแบบว่ามันถูกมากแล้วนะคะ ซึ่งคำว่า这些东西เนี่ยก็จะแปลว่าสินค้าเหล่านี้นะคะ หรือว่าสิ่งของเหล่านี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า东西เนี่ยคือสิ่งของใช่ไหมคะ这些ก็คือเหล่านี้ หรือพูดง่ายๆว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ย已经已经มาคู่กับ了已经จุดๆๆ了แปลว่าแล้วนะคะ มันแบบจุดๆๆแล้ว很便宜ก็คือถูกมาก便宜เนี่ยแปลว่าถูกนะคะ ถูกมากก็พูดง่ายๆว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยมันถูกมากแล้วนั่นเองนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลดไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ เราสามารถบอกลูกค้าได้เลยค่ะว่า已经最便宜了已经最便宜了ก็คือถูกสุดๆแล้วค่ะนะคะ ก็คือ最便宜เนี่ยก็คือถูกสุดๆนั่นเองนะคะ已经จุดๆๆ了แปลว่าจุดๆๆแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย已经最便宜了ก็คือถูกสุดๆแล้วค่ะ โอเคค่ะ ลองมาดูประโยคต่อมากันเลยนะคะ เราสามารถพูดได้อีกว่า这是最低价了别跟我讨价还价了。
这是最低价了，别跟我讨价还价了。ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ราคาเนี่ยถูกสุดๆแล้วค่ะ อย่าต่อเลย ก็ประมาณนี้นะคะ 这是最低价了 ก็คือราคาเนี่ยต่ำสุดแล้วนะคะคำว่า 最 คือสุดๆนะคะ 低价 ก็คือราคาต่ำนั่นเองนะคะ 最低价了 ก็คือราคาเนี่ยต่ำสุดแล้ว ราคาเนี่ยถูกสุดแล้วนะคะ 别跟我 คำว่า 别 เนี่ยแปลว่าอย่านะคะ แล้วก็跟我 เนี่ยคือกับฉันนั่นเองนะคะ 讨价还价 เนี่ยคือการแบบต่อราคาเนาะ ก็คืออย่าต่อราคาอีกเลยนั่นเองนะคะ อย่าต่อเลยประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าไปต่อกับประโยคต่อมากันเลยนะคะ ประโยคนี้เนี่ยก็บอกราคามาเลยนะ อย่างเช่น 100铢不贵，已经很便宜了。100铢不贵，已经很便宜了 ก็สำหรับอันนี้นะคะ ก็จะแปลว่า 100 บาทเนี่ยไม่แพงเลย ถูกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าในประโยคนี้นะคะ มีราคาเนี่ยระบุมาเลยนะคะ แต่เป็นการระบุว่ามันไม่แพงเนาะ ก็一百铢一百铢 ตรงนี้นะคะ ก็คือ 100 บาท จูในที่นี้ก็คือไทจูที่แปลว่าบาทนั่นเองเนาะ一百铢 100 บาทเนี่ย 不贵不贵 ก็คือไม่แพงนะคะคำว่ากุ้ยเนี่ยแปลว่าแพง 不贵 ก็คือไม่แพง已经很便宜了已经很便宜了 ก็คือราคาเนี้ยมันถูกแล้วอ่ะ คือ100 บาทเนี่ยไม่แพงนะ ถูกแล้ว โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรง 100 นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นราคาอื่นได้เลยนะคะ ก็เอาแพทเทิร์นนี้ไปใช้แล้วก็เปลี่ยนราคาเอาเนาะ เอาเป็นว่าไปดูต่อกับประโยคต่อมากันดีกว่าค่ะ เรายังสามารถปฏิเสธลูกค้าได้อีกว่า这已经很便宜了，不能再便宜了。这已经很便宜了，不能再便宜了。ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยราคาถูกมากแล้ว ถูกกว่านี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ก็这已经很便宜了 ก็เหมือนเมื่อกี้เนาะ ก็คือราคาเนี่ยถูกมากแล้ว 不能 ก็คือไม่สามารถจ่าย便宜了 ถูกได้อีกแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือถูกสุดๆแล้ว ถูกกว่านี้เนี่ยไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นประโยคที่เอาไว้บอกลูกค้าว่าเนี่ยเป็นราคาพิเศษแล้วนั่นเองนะคะ เราเนี่ยสามารถพูดได้ว่า这是给你的特价。
这是给你的特价 ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่า นี่เป็นราคาพิเศษสำหรับคุณแล้วนะหรือว่านี่คือราคาพิเศษสำหรับคุณเลยนะ ก็คำว่า这是นะคะ ก็คือสิ่งนี้คือ หรือว่านี่คือใช่ไหมคะ给你的特价给你แปลว่าให้คุณเนาะ特价เนี่ยก็คือราคาพิเศษนั่นเองนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ special price นั่นเองนะคะ ก็พูดง่ายๆว่า这是给你的特价ก็คือนี่เป็นราคาพิเศษสำหรับคุณแล้วนะ นี่เป็นราคาพิเศษสำหรับคุณเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นประโยคที่เอาไว้ใช้เวลาที่ลูกค้าเนี่ยขอลดราคานะคะ แล้วเราเนี่ยไม่สามารถลดราคาให้ได้แล้วนะคะ ราคานี้เนี่ยมันถูกแล้วนะคะ ลดไม่ได้แล้วอย่าต่อเลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再见。